สวัสดีค่ะ แพรวจาก Mitsu Republic นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Mitsu Republic โชว์รูมของเราจะตั้งอยู่ที่ข้างๆมหาลัยกรุงเทพนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเชียงกงรังสิตแล้วก็เยื้องๆมาจะเป็นโรงพยาบาลภัทรนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถ Attrage สองคันแต่งแบบไหนล้อแม็กอะไรยังไง เดี๋ยวเราพามาดูกันเลยค่ะ นี่ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Attrage ตัว จี แอล เอ็กซ์ ตัวออโต้เริ่มต้นสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาท วันนี้คันนี้แต่งก็คือชุดแต่งตัวนี้มันจะเป็นของ โอ เอส อาร์ มันจะมีตัดเส้นแดงนะคะ ตัวนี้ซึ่งจะเข้ากับป้ายแดงสวยเลย แล้วก็สีขาวตัดกับสีแดงเนี่ยมันจะดูอ่าหรูหรามากเลยนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ถัดต่อมา รุ่นนี้เราใส่แม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ไซส์ยางตัวนี้ที่เราใส่เนี่ยจะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นน็อตเลนี่เลยค่ะ สีแดง แล้วก็เรามีจุ๊บสีแดงให้นะคะ ตัวนี้รับรองขับมั่นใจปลอดภัยมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าหน้ายางเรามันจะกว้างขับแล้วมันจะเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะส่วนด้านข้างจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็คือจะมีตัดเส้นแดงเหมือนกันนะคะ มาต่อด้วยด้านหลังเลย ด้านหลังสปอยเลอร์หลังตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบแนบนะคะ มันจะเป็นแบบตูดเป็ดนะคะ ตัวนี้จะไม่เจาะรถนะคะ จะเป็นกาวแปะได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัดเส้นแดงเหมือนกัน เป็นท่อโครเมียมตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เลยนะคะ อ่า ดีไซน์จะสวยทรงสปอร์ตมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ถัดต่อมาเลย จะเป็นสีนี่เลยค่ะ สีเทา ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรุ่นเดียวกัน จี แอล เอ็กซ์ ตัวออโต้เริ่มต้นเหมือนกัน คันนี้จะเป็นชุดแต่งเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้เลย อ่า จะเป็นสปอยเลอร์แบบแนบเหมือนกัน ชุดแต่งเหมือนกันนะคะ อ่ะ สวยๆ ทรงสปอร์ตเลยค่ะ คันนี้สีเทาจะเป็นแนวออกแนวซิ่งนิดนึงนะคะ ตัวนี้ด้านข้างก็เป็นตัดเส้นแดงเหมือนกันนะคะ มานี่เลยค่ะ คันนี้จะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเลือกน็อตแดงนะคะ แล้วก็จุ๊บสีแดง ตัวนี้ไซส์ยางที่เราติดให้กับลูกค้าก็จะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า เหมือนเดิมนะคะ มันจะขับมั่นใจปลอดภัยกอดถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าของตัวนี้ก็จะคือเหมือนกัน มีตัดเส้นแดงเหมือนกันนะคะ เป็นชุดแต่งทรงเดียวกันเลยของ โอ เอส อาร์ อ่า ตัวนี้เลยค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเราพามาดูคันในไฮไลท์คันนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าพา เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูด้านนี้เลย คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมคือในส่วนของเบาะหนังนะคะ คันนี้เบาะหนัง เป็นเดินตะเข็บด้ายแดงนะคะ รอบคันเลยนะคะ ตะเข็บได้ตะเข็บแต่เราจะเลือกเป็นสีขาว สีแดง สีน้ำเงินอย่างเงี้ย สีดำนะคะ เราเลือกได้หมดเลย อ่า สวยๆเลยค่ะ เบาะหนังเราเย็บแบบละเอียดนะคะ ตัวนี้ไม่แตกไม่อะไรแน่นอนเลย เรารับรับรับประกันเลยปีหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าตัว สอง คัน สอง แบบ สอง สไตล์ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ราคาย่อมเยา โปรโมชั่นฟรีดาวน์หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ลูกค้าชอบสไตล์ไหนแต่งแบบไหนยังไงทักหรือโทรหาแพรวตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ ไว้เป็นกำลังใจกันนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวจะพารถสวยๆหลายๆแบบมาให้ลูกค้าชมอีกนะคะ ยังไงวันนี้แพรวขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ